2.14 การจราจรและการขนส่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษารูปแบบการสัญจร และค้นหาความสัมพันธ์ของการสัญจรที่เกิดขึ้นในที่ตั้งโครงการกับพื้นที่โดยรอบนักศึกษาสามารถเริ่มจากการตั้งคำถาม เพื่อเป็นแนวทางในการค้นคว้าหาคำตอบ เช่น ที่ตั้งโครงการและพื้นที่โดยรอบมีถนนเพียงพอหรือไม่ ที่ตั้งโครงการและพื้นที่โดยรอบมีจุดบริการขนส่งสาธารณะ ได้แก่ รถยนต์ รถประจำทาง รถไฟ และการสัญจรทางอากาศหรือไม่ และตั้งอยู่ในตำแหน่งใดบ้าง การบริการขนส่งสาธารณะมีความสัมพันธ์กับการพัฒนาที่ตั้งโครงการมากน้อยเพียงใดเป็นต้น จากนั้นนำข้อมูลมาเขียนเป็นแผนภาพ โดยแสดงตำแหน่งเส้นทางปริมาณและความถี่ของยานพาหนะ นำไปสู่การพิจารณาจัดสร้างเส้นทางสัญจร เพื่อส่งเสริมการจราจรและการขนส่งของที่ตั้งโครงการกับพื้นที่โดยรอบอย่างมีประสิทธิภาพ